สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเอกร้านแบงค์นาฬิกานะครับ ก็ วันนี้ที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับ จะเป็นตัว DW 5600BB นะครับ เรือนนี้เนี่ยลูกค้าส่งมาให้เปลี่ยน กรอบสายนะครับ จากสายเดิมจะเป็นอย่างนี้ กรอบสายเดิมจะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่ ก็ตอนนี้ผม ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนแบตด้วยนะครับ นี่กดไฟแล้วไฟดับเนาะ นี่ นะครับ แบตหมดนะครับ ตามนี้ นะฮะเรามาเริ่มกันเลย อันเรือนนี้ผมบอกก่อนว่าผม ล้างเรียบร้อยแล้วนะ ก็ง่ายๆครับ ขันน็อต4ตัวนะครับ เรียบร้อยออกหมดแล้ว เอาฝาออกครับ นี่ นะฮะ ก็ใช้กระดาษเช็ดชู่เช็ดทำความสะอาดหน่อยนะครับ มันจะมีคราบขี้ไคลครับ ดินอยู่ก็เช็ดออกมานะครับ ออกแล้วเห็นไหม แล้วก็ เอายางรองเครื่องออกก่อนครับ เราก็จะเจอแบต ใช้คีมปลายแหลมนะครับ ดันตรงนี้ นี่เห็นไหมหลุดแล้ว ง่ายๆแค่นี้เอง นะครับ อันนี้รหัส CR2016 นะครับ <coughs> ของผมนี่แบตใหม่นะ ผมเลือกเป็น ยี่ห้อนี้ครับ มูราตะนะครับ มูราตะ ก็จริงๆแล้วก็คือโซนี่นะครับ แต่พอดี มีการ เปลี่ยนแบรนด์นะครับ คุณภาพก็เหมือนเดิมนะฮะ นะครับ อันนี้เป็นซีลยางอันเก่านะครับ ก็รูดๆนิดนึง มีความสกปรกก็รูดนิดนึงนะครับ นี่เห็นไหม คราบขี้ไคลออกเลย สะอาดนะครับ ก็ใส่กลับเหมือนเดิมครับ ใส่กลับไปแล้วนะครับเราก็ขันน็อตเลย นะครับ เทสดูนะครับ นี่ โอเคอันนี้เดี๋ยวกลับมาตั้งเวลานะครับโอเคนะฮะก็อย่างที่บอกครับเรือนนี้เนี่ยลูกค้าส่งมานะครับเพื่อเปลี่ยนกรอบเปลี่ยนสายนะครับ มาเลยนะครับ อันนี้กรอบใหม่นะนี่ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนี่ นะครับ เราก็ใส่น็อตกลับเข้าไปครับ น็อตกรอบ4เรือนเราก็ใส่เข้าไปให้ครบนะครับ ตามนี้ นะครับ น็อตฝาหลังก็ใส่เข้าไปเลยก็ได้นะครับ เมื่อกี้เทสแล้วนะฮะ เรียบร้อย นะครับ ตามนี้ เนาะ อ่ะ เรามาใส่สายครับอย่างที่บอกครับของเดิมมันเป็นอันนี้นะครับแต่ลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นสายผ้า อันนี้เป็นสายผ้าที่เอามานะครับพอดี ตัวนี้เป็นของ DW เหมือนกัน 5600 เหมือนกันนะครับแต่เราต้องใส่ตัวแปลงตัวนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะ ค่อยๆนะครับ มันจะลำบากนิดนึงเพราะว่าหัวผมใหญ่นะครับ เข้าแล้วนะครับ ใส่สองเส้นนะครับใส่สองข้างนะครับขอโทษที เรียบร้อยนี่ หน้าตาก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ เราก็ร้อยสายเลยครับ นี่ครับ ก็จะออกมาประมาณนี้เรียบร้อยครับสวัสดีครับ